ผัดใส่กะหล่ำ อันนี้ก็คือกะหล่ำปี คือให้คุณตาทานตอนเช้า ก่อนไปค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คือข้าวผัดเราจะมีข้าวโพดใส่ด้วยนะคะ เพื่อให้เป็นสีสันค่ะ อันนี้ก็คือข้าวโพดที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ มาใส่ในข้าวผัดให้คุณตาค่ะ ชมคลิปของยายนะคะ วัน ยายเอาข้อมูลมาจากคุณหมอค่ะ ว่าคุณหมอ ไม่ถนัดเท่าไหร่ ตายแล้ว ยายก็จะผัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะสุกนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมค่ะ หอมใส่ให้นิดนึงค่ะ อ่า มาจากพวก น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก น้ำมัน ทานตะวันนะคะ น้ำมันเมล็ดทานเขาแนะนำอย่างนี้นะคะ ใส่หอมใหญ่ค่ะ จะได้หอมๆหน่อย นะคะ ใส่หอมใหญ่ผัดให้ไฟขึ้นหน่อยค่ะ นี่จะเป็นข้าวสวยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ พริกไทยหอมๆนะคะ อ่าเสร็จสับเดี๋ยวยายจะผัดก่อนนะคะ เพราะว่าใช้มือข้างเดียวค่ะ อันนี้ก็คือประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าคุณตาเป็นผู้ป่วยโรคโรคไตน้ำมันรำข้าวจะเป็น โอเมก้าเก้า โอเมก้าเก้านะคะ โอเมก้าเก้านี่ก็คือด้วยก็คือ อาหารทะเลค่ะ อยู่ในสัดส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้คือทำกับข้าวเป็น ของผู้ป่วยจะผัดใส่กะหล่ำ อันนี้ก็คือกะหล่ำปี คือให้คุณตาทานตอนเช้า ก่อนไปค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คือข้าวผัดเราจะมีข้าวโพดใส่ด้วยนะคะ เพื่อให้เป็นสีสันค่ะ อันนี้ก็คือข้าวโพดที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ มาใส่ในข้าวผัดให้คุณตาค่ะใส่ฟอกไต เราจะใส่แค่อ่าซีอิ๊วขาว อย่างเดียวค่ะ จะเป็นซีอิ๊วขาวตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ไฟขึ้นหน่อยค่ะ นี่จะเป็นข้าวสวย วันนี้ยายจะมาทำข้าวผัดให้คุณตานะคะ ข้าวผัดนี้จะอ่าห่อ ใส่กล่องไปกินที่โรงพยาบาลนะคะ ยายก็จะผัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะสุกนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมค่ะ หอมใส่ให้นิดนึงค่ะ เพราะว่าคุณตาจะไปฟอกไตอีกแล้ววันนี้ วันเสาร์ค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันพืช น้ำมันรำข้าวน้ำหอม อย่างนี้ค่ะ คุณตาจะจะผัดใส่กะหล่ำ อันนี้ก็คือกะหล่ำปีคือให้คุณตาทานตอนเช้า ก่อนไปค่ะแล้วก็ อันนี้ก็คือข้าวผัดอาจจะมีข้าวโพดใส่ด้วยนะคะเพื่อให้เป็นสีสันค่ะ อันนี้ก็คือข้าวโพดที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ มาใส่ในข้าวผัดให้คุณตาค่ะ คุณยายก็จับ กล้องนะคะ อ่าแล้วก็จะผัดอย่างนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ อาจจะมีข้าวโพดใส่ด้วยนะคะเพื่อให้เป็นสีสันค่ะ อันนี้ก็คือข้าวโพดที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ มาใส่ในข้าวผัดให้คุณตาค่ะไฟขึ้นหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวสวยค่ะ ไฟขึ้นหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวสวยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณยายกำลังใส่น้ำตาล คุณตะวัน ยายเอาข้อมูลมาจากคุณหมอค่ะ ว่าคุณหมอตะวัน ยายเอาข้อมูลมาจากคุณหมอค่ะ ว่าคุณหมอใส่ ยายจะใส่เป็นหมูสับกับกุ้งนะคะ อันนี้ก็คือเราแบ่งไว้เป็นสองส่วน ส่วนนี้จะผัดใส่ข้าว ส่วนนี้ เพราะว่าคุณตาจะไปฟอกไตอีกแล้ววันนี้ วันเสาร์ค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันพืช น้ำมันรำข้าวไฟขึ้นหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวสวยค่ะข้าวสวยที่เราหุงเสร็จแล้วเรียบร้อย ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะแล้วก็จะเป็น ใส่พริกไทยให้มันหอมก็คือเสร็จสรรพ เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่ดู ที่แวะเข้ามาช่วย วันนี้ยายจะมาทำข้าวผัดให้คุณตานะคะ ข้าวผัดนี้จะห่อ ใส่กล่องไปกินที่โรงพยาบาลนะคะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะแล้วก็จะเป็นใส่พริกไทยให้มันหอมก็คือเสร็จสรรพ เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่ดู ที่แวะเข้ามาช่วยด้วยก็คือ อาหารทะเลค่ะ อยู่ในสัดส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้คือทำกับข้าวเป็น ของผู้ป่วยชมคลิปของยายนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณตาเป็นผู้ป่วยโรคโรคไตน้ำมันรำข้าวจะเป็น โอเมก้าเก้าโอเมก้าเก้านะคะโอเมก้าเก้านี่ก็คือ เราจะมีข้าวโพดใส่ด้วยนะคะเพื่อให้เป็นสีสันค่ะ อันนี้ก็คือข้าวโพดที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ มาใส่ในข้าวผัดให้คุณตาค่ะ ใส่สีขาวนิดนึงค่ะ ก็ใส่เยอะนะคะใส่นิดเดียว ตัวค่ะ เพราะว่าคุณตาเป็นผู้ป่วยโรคโรคไตน้ำมันรำข้าวจะเป็นโอเมก้าเก้าโอเมก้าเก้านะคะโอเมก้าเก้านี่ก็คือไฟขึ้นหน่อยค่ะ นี่จะเป็นข้าวสวยค่ะไฟขึ้นหน่อยค่ะ นี่จะเป็นข้าวสวยค่ะหมู สับกับกุ้งค่ะ กุ้งก็ประมาณหนึ่งตัวค่ะ ให้มี ธาตุไอโอดีนทำด้วยไข่นะคะ ไข่ขาวแล้วก็ไข่เหลืองใส่ให้คุณตานิดนึงค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้ว มือข้างหนึ่งของคุณด้วยก็คือ อาหารทะเลค่ะ อยู่ในสัดส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้คือทำกับข้าวเป็น ของผู้ป่วยแล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะพริกไทยหอมๆนะคะ อ่าเสร็จสับเดี๋ยวยายจะผัดก่อนนะคะ เพราะว่าใช้มือข้างเดียวค่ะอันนี้ก็คือประมาณนี้นะคะคือข้าวผัดคนป่วยฟอกไตใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่เราจะมีข้าวโพดใส่ด้วยนะคะเพื่อให้เป็นสีสันค่ะ อันนี้ก็คือข้าวโพดที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ มาใส่ในข้าวผัดให้คุณตาค่ะฟอกไต เราจะใส่แค่อ่าซีอิ๊วขาว อย่างเดียวค่ะจะเป็นซีอิ๊วขาวตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะแล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะพริกไทยหอมๆนะคะ อ่าเสร็จสับเดี๋ยวยายจะผัดก่อนนะคะ เพราะว่าใช้มือข้างเดียวค่ะอันนี้ก็คือประมาณนี้ ทำด้วยไข่นะคะ ไข่ขาวแล้วก็ไข่เหลืองใส่ให้คุณตานิดนึงค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้ว มือข้างหนึ่งของ ข้าวสวยที่เราหุงเสร็จแล้วเรียบร้อย ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่สีขาวนิดนึงค่ะ ก็ใส่เยอะนะคะใส่นิดเดียว โอ้ย ไม่ถนัดเท่าไหร่ ตายแล้ว ไม่ถนัดเท่าไหร่ ตายแล้ว ทำด้วยไข่นะคะ ไข่ขาวแล้วก็ไข่เหลืองใส่ให้คุณตานิดนึงค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้ว มือข้างหนึ่งของ ข้าวสวยที่เราหุงเสร็จแล้วเรียบร้อย ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ฟอกไต เราจะใส่แค่อ่าซีอิ๊วขาว อย่างเดียวค่ะจะเป็นซีอิ๊วขาวตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะด้วยก็คือ อาหารทะเลค่ะ อยู่ในสัดส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้คือทำกับข้าวเป็น ของผู้ป่วยทำด้วยไข่นะคะ ไข่ขาวแล้วก็ไข่เหลืองใส่ให้คุณตานิดนึงค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้ว มือข้างหนึ่งของคุณ ใส่สีขาวนิดนึงค่ะ ก็ใส่เยอะนะคะใส่นิดเดียว โอ้ยหมู สับกับกุ้งค่ะ กุ้งก็ประมาณหนึ่งตัวค่ะ ให้มี อ่าธาตุไอโอดีนคุณยายก็จับ กล้องนะคะ อ่าแล้วก็จะผัดอย่างนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณยายกำลังใส่น้ำตาล ฟอกไต เราจะใส่แค่อ่าซีอิ๊วขาว อย่างเดียวค่ะจะเป็นซีอิ๊วขาวตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง